ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะที่ท่านยังอยู่สิงคโปร์ โดยท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็เร่งต่อยอดความร่วมมือกับสิงคโปร์ในมิติที่หลากหลายนะคะเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก รวมทั้งเพิ่มความร่วมมือด้านเศรษฐกิจพัฒนาต่อยอดให้ทันสมัยร่วมกันค่ะ ที่ทำเนียบประธานาธิบดีประเทศสิงคโปร์ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ ซึ่งรัฐบาลสิงคโปร์จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีไทยจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีได้เข้าเยี่ยมคารวะ ประธานาธิบดีสิงคโปร์และพบหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์โดยได้พูดคุยถึงความร่วมมือในมิติที่ทั้งสองประเทศมีศักยภาพ อาทิพลังงาน อาหารและสินค้าเกษตร การเงิน การลงทุน โดยไทยหวังที่จะเชิญชวนและดึงดูดนักลงทุนด้าน Data Center ซึ่งจะมีส่วนช่วยต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสิงคโปร์นะคะถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นหุ้นส่วนที่ใกล้ชิด ซึ่งไทยจะทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับมิตรภาพและความร่วมมือในทุกด้านที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน โดยควรใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่อย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาความร่วมมือ นายกรัฐมนตรีหวังที่จะขยายความร่วมมือทางด้านการค้าและการลงทุนทวิภาคี ตลอดจนด้านเศรษฐกิจใหม่ โดยเฉพาะเศรษฐกิจดิจิทัล อุตสาหกรรมสีเขียว พันธมิตรสีเขียว และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง และยินดีที่เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศดีขึ้น หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ไทยและสิงคโปร์พร้อมเดินหน้าทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในด้านของการท่องเที่ยว ซึ่งไทยและสิงคโปร์จะได้ร่วมกันยกระดับการเติบโต และพัฒนาทางเศรษฐกิจร่วมกัน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ยังได้กล่าวยินดีถึงการเชื่อมโยงระบบพร้อมเพย์เพนาวของทั้งสองประเทศที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะคะยังให้ความสำคัญและพร้อมกระชับความร่วมมือด้านพลังงาน การเงิน รวมถึงด้านความมั่นคงทางอาหารไทยพร้อมที่จะสนับสนุนความมั่นคงด้านอาหารให้สิงคโปร์ โดยนายกรัฐมนตรียินดีที่จะอำนวยความสะดวกและส่งเสริมการส่งออกอาหารและสินค้าเกษตรจากไทย นอกจากนี้ค่ะ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกับความร่วมมือในการพัฒนาธุรกิจจากแบบเดิมให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก เช่นเศรษฐกิจสีเขียวการค้า โดยในภูมิภาคอาเซียนมีโครงสร้างพื้นฐานนะคะที่จะพร้อมสำหรับการพัฒนาทางนี้ภาคเอกชนของไทยก็มีการตื่นตัวและพร้อมที่จะร่วมลงทุนในสาขาใหม่ๆ และพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิม อย่างไรก็ดีค่ะ ความร่วมมือแบบเดิมก็ยังมีความสำคัญ มีความใกล้ชิดและมีบทบาทสำคัญต่อไทยและสิงคโปร์ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีเห็นว่าควรต้องเดินหน้าร่วมมือกันในการประชุมอาเซียน จี ซี ซี เพราะว่ามีหลายประเด็นที่ต้องพูดคุยทางด้านของความมั่นคงและเศรษฐกิจ